สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนหกโมงกว่า เบิ่งเลขก็ไม่รู้ลูกค้าจอง ลอตเตอรี่ สบายดีจ้ะ หกเก้าสอง หกเก้าหก หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า คือบ่หอมมันสิบใบไปเลยเนาะพี่นัดนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ อยู่ทางอังกฤษ ที่อุดหนุน ลอตเตอรี่ปู่ ขอให้เฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อจ้า พี่นัททางอังกฤษเนาะ
เอา เลย รองเท้านักเรียนอะถอดวางให้มันเป็นที่เป็นทางสิ เดินเตะไปมาไปมา
แปดใบ พอน้องเทียนไปซอยขาย วันนี้ยายดายายปีอยู่จะเลขมันจะออกอะไรไม่รู้นะ ปลากับแปดบอก แปดสอง อันนี้พี่นาทางอังกฤษพี่น้องก็แปดใบนะ อันนี้อยู่ทาง เอฟ ซี ทางน้องเคียน ทางลาวเฮา หกหกศูนย์
ในตู้นู้นตู้ใหญ่อะ
ขอให้เฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อเนาะ
ในห้องไอโอนก็มีโอนในห้องเราน่ะห้องนอนน่ะ เสื้อหนาวน่ะ
นี่พี่น้องจ้ะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย ฟันเมื่อคืนว่าเขาจะเอาเงินร้อยบาทให้มาสัก หนึ่งร้อยบาท หนึ่งศูนย์ศูนย์บ่พี่น้อง อันนี้แพงของปูอันนี้นะทางเนี้ย ไปได้แล้วพอเราเทนไปซอยปูขาย
เนี่ย
อันนี้ของพี่นัทพี่น้องกันเนาะขอให้เพิ่นเฮงๆเด้อสิบสองล้าน จากประเทศอังกฤษ
มาไปแปะมานี่
เลขเด็ดเด็ดเด็ดโอ้ยหกหกกินเรือลายใช่ปะอืม หกหกเรือสี่ใบ ขอให้มาเถอะ แปดหกหก ตอนนั้นเจ็ดหกหก เก้าหกศูนย์ นี่หกหกศูนย์ อืม ได้ไปแล้วแปดใบเนาะเอ้ยสิบใบ สอง สี่ หก แปด อันนี้ห้องพินาทางประเทศนอกไปหน่อย ประเทศอังกฤษนะนี่ เอฟ ซี โนนเคียนเฮาเฮงๆเด้อเฮ้ย ขอบใจเบิดสุขุทุกคนเนาะที่ช่วยอุดหนุน แล้วก็คือเราฟันว่ามีคนมาให้เงินหนึ่งร้อยบาทพี่น้องจ้าแล้วก็ฟันเห็นยาดายาปีจะมีแปดไหม อืม ขอให้เฮงๆรวยๆ กันทุกคน ขอบคุณบรรสุขุสุคนเด้อที่คอยอุดหนุนปู่เนาะ ขอให้มันมาเฮงๆเด้อมื้อนี้เนาะ เลขมันยังไงเลยพอน้องเท็นไปซอยขายคือเก่าวันนี้วันหยุดพ่อน้องเท็นเนาะ ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์และขอบคุณทุกเม็ดทุกกำลังใจ ขอให้มันมาเฮงๆเด้อน้องรางวัลที่หนึ่งจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี